สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาลง Zakum Chaos นะครับ mechanic ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันจะมีทั้งหมด สาม phase ครับ phase แรกจะเป็นการหลบมือนะครับ การหลบมือของ Zakum เนี่ย ถ้าเล่น marksman นะครับ เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องกระโดด ถ้ากระโดดอ่ะมันจะหลบไม่ทัน วาง warp ไว้ใต้มือสักจุดหนึ่งใช้ในการหลบอะครับ การหลบใช้การเดินเอาครับ ไม่ต้องกระโดด ถ้ากระโดดแล้วมันจะไม่ทันนะ ตัวนี้ไม่ได้มี attack speed นะครับ ก็ยังลงผ่านอยู่ คิดว่าเราจะหลบไม่ทันอ่ะ ให้เรากดไปที่เสา warp ก็ได้ครับ มันจะหลบทันอยู่ phase ที่ สอง ก็จะเป็น phase ขั้นบันไดครับ ให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปในขั้นบันไดนะครับ แล้วก็หลบแสงเลเซอร์นะ เพื่อนๆสังเกตตรงขั้นบันไดอ่ะมันจะมีแสงเลเซอร์อยู่ เราแค่กระโดดไปขั้นที่ไม่มีก็พอครับ phase ที่ สาม จะเป็น phase กล่องครับ ใน phase นี้เนี่ยเพื่อนๆต้องพกยาม่วงมานะ ยาแบบเพิ่มเลือดเต็มหลอด ไม่งั้นมันจะปั๊มเลือดไม่ทันครับ ให้เพื่อนๆยิงไปเรื่อยๆ แล้วพอกล่องสีเขียวตกลงมาจากฟ้าครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปในกล่องแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ เท่านี้เองครับ ที่เหลือก็แค่ทำ damage ให้ทันเวลา มันจะยากแค่ phase แรก phase เดียวละครับ ตอนที่หลบมือ ถ้าเราหลบมือได้มันก็โอเคแล้วครับ